สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซัมเบเล่ นมตราหมี UHT
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ว วันนี้เริ่มต้นที่จังหวัดตรัง ย่างหมูในฐานะลูกจ้างมาหลายปี วันนี้คุณสุรนันท์ทองใหญ่ มีกิจการของตัวเอง เป็นเจ้าของร้านหางหมูอบโอ่งใครชิมใครชอบ อยู่ที่บ้านป่ายางอำเภอนายงจังหวัดตรัง มีรายได้เฉลี่ยเดือนละกว่า 20,000 บาท ถามว่าทำไมเลือกทำหางหมูอบโอ่งตอบว่าเพราะในตรังยังไม่มีใครทำและที่เลือกอบในโอ่งเพราะอบด้วยฟืนในโอ่งดิน ควบคุมความร้อนได้สม่ำเสมอทำให้หนังหมูกรอบนานทั้งวัน ซื้อเช้าทานตอนเย็นก็ยังกรอบ หอมกลิ่นควันจากไม้ด้วย จุดขายสำคัญคือรสชาติของหางหมูที่หมักข้ามคืนทำให้กลิ่นและรสน้ำหมักเข้าเนื้อ และที่ขึ้นชื่อใครๆก็ชอบ คือน้ำจิ้มสูตรมัดใจลูกค้าหางหมูอบโอ่งของคุณสุรนันท์ขายหางละ 60 บาทถึง 160 บาท แล้วแต่ขนาดขายทุกวัน เริ่มตั้งแต่ 10 โมงครึ่งเป็นต้นไป อาทิตย์หนึ่งขาย 6 วัน หยุดเฉพาะวันอังคารวันเดียว เร็วๆนี้จะมีบริการส่งถึงบ้าน
ในจังหวัดตรังยังไม่มีใครได้ทำทีครับ แล้วก็ลองหาสูตรทาง YouTube หรือว่าทางที่ว่ากระบวนการวิธีตำโมงทำยังไง ก็ดูจาก YouTube ของผมคือกรอบอยู่ได้ทั้งวันเลยครับกรอบแล้วก็มีรสชาติที่เข้มข้นครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดจากที่ว่าสอบถามลูกค้าประมาณ 90% ครับ ก็บอกว่าอร่อยครับ
ขอให้กิจการดี มีลูกค้าเยอะทุกวัน นอกลู่ต่อมาไปสิงห์บุรี ที่จังหวัดสิงห์บุรี ทุ่งนามีเสาประตูฟุตบอลสองฝั่งอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ในอดีตเคยเป็นสนามฟุตบอลของโรงเรียนวัดสามเกลียว ซึ่งถูกยุบไปเมื่อหลายปีก่อน เพราะทั้งโรงเรียนมีนักเรียนแค่ 7 คน น้อยซะจนอย่าว่าแต่จัดการเรียนการสอนเลยครับ ตั้งทีมฟุตบอลสักทีมหนึ่งก็ยังไม่ได้ มาฟังคุณยายดำศรีใส ชาวบ้านเล่าถึงการนำสนามฟุตบอลมาให้เช่าเป็นที่นากันครับ
อ๋อนักเรียนมันน้อยเขาเลยยุบ
อืม
เอาไปรวมวัดโพชัย
แล้วสนามฟุตบอลไงเนี่ย
ก็ปล่อยอย่างนี้แหละแล้วนาเข้าก็เลยให้เขาเช่าทำนา
แล้วเขาไม่เอาโกออก
เขาก็ปล่อย <laughs> แมวโกเขาว่าเผื่อได้ใครอยากมาเล่นเด็กๆมันในเนี้ยตอนเย็นอาจจะมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเล่นเขาก็เลยปล่อยทิ้งไว้
ปัจจุบันบริเวณพื้นที่โรงเรียนกลายเป็นพื้นที่รกร้าง มีเพียงเสาธงที่มีเถาวัลย์เลื้อยรัดปกคลุมทำให้พอจะบอกได้ว่าที่นี่เคยเป็นโรงเรียนมาก่อน วัดสามเกลียวได้นำพื้นที่นี้มาให้เช่าทำนา ส่วนเหตุผลที่ไม่เอาเสาประตูออกเพราะเมื่อเก็บเกี่ยวข้าวในนาหมดแล้วเด็กๆก็จะมาเล่นฟุตบอลกันเป็นประจำในทุ่งนาแห่งนี้ หากเอาเสาประตูออก ความสนุกในการเล่นฟุตบอลก็จะลดลง มีกีฬาหลายชนิดที่การเล่นจะมีความสุขเล่นและสนุกอยู่ที่คนเล่นด้วยมากกว่าความสมบูรณ์ของสนาม นอกลู่ตามมาไปเลย ที่จังหวัดเลย ริมถนนหลังศาลเจ้าปู่ย่า มีร้านขนมจีนน้ำยา ผักบุฟเฟ่ ชื่อร้านขนมเส้นวังหลัง เป็นร้านแรกของจังหวัด ที่ลำเลียงผักใส่ตะกร้าบนน้ำวนดูเหมือนสายพานของร้านขายซูชิ หน้าร้านมีป้ายโฆษณาเขียนว่าขนมจีนน้ำวนโดยสายพานลำเลียง เป็นตะกร้าลอยบนน้ำวน มีตะกร้าใส่ผักลอยน้ำให้ลูกค้าตักได้ไม่อั้น วิธีการตักผักบุฟเฟ่บนสายพาน ทางร้านมีครีมคีบส่วนกลางให้ลูกค้าคีบผักต่างๆเช่นมะระถั่วฝักยาวถั่วงอกหัวปลี อย่างที่เห็นอยู่นี้ ลูกค้าต้องใช้ความว่องไวในการคีบผักเพราะน้ำวนเร็วมาก ร้านตั้งอยู่ที่ถนนหลังศาลเจ้าปู่ย่า ราคาเริ่มต้นที่ 49 บาทจนถึง 139 บาท ขึ้นอยู่กับชนิดของน้ำยา ซึ่งมีให้เลือกอยู่ 7 อย่างเช่นน้ำยาปูน้ำยาป่าแกงเขียวหวานไก่แกงไตปลา คุณพัฒนันวาโรเยเจ้าของร้านเล่าถึงที่มาของสายพานลำเลียงผัก
ที่เหมือนของเล่นใหม่เนาะคือมันดูแปลกใหม่ ดูเป็นไอเดียดูเป็นอะไรแบบเอ้ยคนพื้นที่คนบ้านๆเนาะชาวบ้านแบบเอ้ยมานั่งกินได้กินสายพานน้ำแทนที่จะแบบว่าต้องสายพานเข้าห้างแล้วก็กิน 49 บาทแต่เราสามารถแบบได้กินอะไรที่มันแบบเหมือนมีลูกเล่น
เดี๋ยวนี้บุฟเฟ่ราคาเริ่มต้นที่ 49 บาท หาไม่ได้ง่ายๆนอกลู่ส่งท้ายไปชัยภูมิ ที่จังหวัดชัยภูมิ มีการแห่ขบวนพานบายศรีไปถวายเจ้าพ่อพญาแลยังศาลเจ้าพ่อพญาแลบ้านหนองปลาเท่าตำบลในเมืองอำเภอเมือง ในงานประเพณีบุญเดือน 6 เจ้าพ่อพญาแลหรือพญาภักดีชุมพล เป็นเจ้าเมืองชัยภูมิคนแรกเมื่อ 200 กว่าปีก่อน ขบวนแห่พานบายศรีปีนี้มีทั้งสิ้น 63 ขบวน เป็นการแห่ขบวนพานบายศรีที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย นำขบวนโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณโสพลสุวรรณรัตน์และนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิคุณธีวราวิตนากร นอกจากนั้นยังมีรถแห่อีกกว่า 70 คัน แต่ละคันมีเครื่องเสียงดังกระหึ่ม นักร้องนักดนตรีสนุกกันเต็มที่ เด็กผู้ใหญ่ผู้สูงวัยเป็นหมื่นคนเต้นกันสุดเหวี่ยง คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย จากโรงเรียนผู้สูงอายุ แต่งตัวเป็นเด็กชั้นอนุบาล เต้นและรำกันอย่างสนุกสนาน ขบวนแห่ระยะทางยาว 4 กิโลเมตร เริ่มแห่ตั้งแต่ตอนบ่าย เสร็จตอน 2 ทุ่ม สมกับเป็นการแห่ขบวนพานบายศรีที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ทำให้ดีจัดให้ดี ต่อไปในอนาคตอาจจะเป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวของชัยภูมิ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ข่าวนอกลู่